ความรักคือจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ของคนส่วนใหญ่เลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่า ถ้าวันหนึ่ง ความรู้สึกนี้มันค่อยๆ จางหายไปละ ในโลกของกฎหมาย เรื่องแบบนี้จะมีทางออกอย่างไร และนี่ก็คือคำถามสำคัญเลยที่เชื่อว่าอาจจะอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คน เมื่อความผูกพันมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ความรู้สึกว่าหมดรักเพียงอย่างเดียวเนี่ย จะใช้เป็นเหตุผลในการขอหย่าร้างได้จริง ๆ หรือ ถ้าว่ากันตามตัวบทกฎหมายเป๊ะๆเลยนะคำตอบอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกว่า เอาเหรอเพราะคำตอบคือ ไม่ได้ครับ แค่ความรู้สึกหมดรักเพียวๆเนี่ยยังไม่พอที่จะใช้เป็นเหตุฟ้องหย่าได้ เอ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ โอเค ในเมื่อความรู้สึกมันใช้เป็นเหตุผลตรงๆ ไม่ได้แล้ว ต้องใช้อะไรล่ะ ที่กฎหมายจะยอมรับ เรามาดูกันให้ชัดๆ ไปเลยดีกว่าครับว่า จริง ๆ แล้วเหตุแห่งการหย่าในทางกฎหมายเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทยเนี่ยนะ การจะฟ้องหย่าได้ มันต้องมีเหตุที่มันจับต้องได้พิสูจน์ได้จริง ๆ ครับ อย่างเช่น การนอกใจ การทอดทิ้งอีกฝ่ายไปเลย การทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ หรือแม้กระทั่งการจงใจแยกกันอยู่เป็นเวลานานๆ สังเกตไหมครับว่าทั้งหมดนี้มันคือพฤติกรรมที่เห็นได้ชัดเจน ไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่ลอยๆ อยู่ในใจ และนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ คือศาลเนี่ยเขาจะมองแบบนี้ ศาลจะไม่รับฟังความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆ หากไม่สามารถพิสูจน์ให้เห็นเป็นรูปธรรมได้ พูดง่ายๆก็คือ ความรู้สึกมันต้องแสดงออกมาเป็นการกระทำที่มีหลักฐานมายืนยันได้นั่นเองครับ เอาละทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ แล้วเราจะทำยังไงที่จะเปลี่ยนความรู้สึกที่มันอยู่ในใจเนี่ยให้กลายเป็นข้อเท็จจริงที่ศาลรับฟังได้ มาดูกันครับ ลองดูตารางเทียบกันตรงนี้เลยนะครับ ฝั่งหนึ่งคือความรู้สึกหมดรักใช่ไหมครับ ซึ่งมันอยู่ในใจ แต่อีกฝั่งเนี่ยคือพฤติกรรมที่พิสูจน์ได้ที่มันมักจะตามมา อย่างเช่น ไม่พูดคุยกันแล้ว แยกกันอยู่ ละเลยไม่ดูแลกันเหมือนเดิม ซึ่งไอ้เจ้าพฤติกรรมพวกนี้แหละครับ คือสิ่งที่กฎหมายมองเห็นและเอามาพิจารณาได้ไอ้พฤติกรรมที่เราว่ามาเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยนะ ในภาษากฎหมายเขาอาจจะเรียกรวมๆว่าเป็นการละเลยหน้าที่ของสามีภรรยาครับ มันก็คือการกระทำที่มันฟ้องออกมาเองเลยว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้มันไปต่อไม่ได้แล้วจริง ๆ ไม่ว่าจะเรื่องการสื่อสาร การวางแผนชีวิตร่วมกัน หรือการใช้ชีวิตแบบสามีภรรยา ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมองกันบ้าง ลองไปดูจากฝั่งของศาลกัน ว่าเวลาเจอเรื่องที่มันละเอียดอ่อนแบบเนี้ยเขามีวิธีคิดมีมุมมองยังไงให้มันเป็นกลางที่สุด คือต้องบอกว่ากระบวนการของศาลเนี่ยเขามีขั้นตอนที่ชัดเจนนะครับ ไม่ได้ใช้อารมณ์ตัดสินเลย เขาจะเริ่มจากการดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตร่วมกันก่อนเลยว่าเป็นยังไง จากนั้นก็จะประเมินว่าความผูกพันแบบสามีภรรยามันยังเหลืออยู่ไหม และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือดูจากพยานหลักฐานที่แต่ละฝ่ายออกมาแสดง เพื่อที่จะประเมินสิ่งต่างๆ เหล่านั้นนะครับศาลก็จะตั้งคำถามที่มันจับต้องได้ เช่น ทุกวันนี้ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยาหรือเปล่า ยังมีความสัมพันธ์ทางกายทางใจกันอยู่ไหม แล้วเรื่องลูกเรื่องบ้านล่ะ ยังช่วยกันดูแลอยู่หรือเปล่า เห็นไหมครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันคือการหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่การบอกว่าไม่รักกันแล้วลอยๆ เอาล่ะครับมาถึงตรงนี้เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังเจอกับสถานการณ์แบบนี้อยู่จริงๆอ่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปที่ควรทำคืออะไร ถ้าจะให้สรุปแบบสั้นๆ ให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ ก็คือแบบนี้เลย ถ้ามีแค่ความรู้สึกหมดรักเพียวๆ อันนี้ยังไม่พอ แต่ถ้าความรู้สึกหมดรักนั้นน่ะ มันนำไปสู่พฤติกรรมที่เข้าข่ายเหตุฟ้องหย่าตามกฎหมายอ่า แบบนี้แหละครับศาลถึงจะรับฟังได้ ดังนั้น keyword สำคัญเลยก็คือ ต้องเชื่อมโยงความรู้สึกให้เข้ากับการกระทำให้ได้นั่นเอง แต่แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยจะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่มีสิ่งนี้ นั่นก็คือพยานหลักฐานที่ชัดเจนครับ อันนี้คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ ที่จะมาสนับสนุนคำพูดของเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครกำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้จริงๆเนี่ยทางออกที่ดีที่สุดเลยนะ คือการปรึกษาทนายความครับ เพื่อให้เขาช่วยวิเคราะห์เรื่องราวของเรา ช่วยวางแผนว่าจะเก็บรวบรวมหลักฐานอะไรยังไง แล้วก็เรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมดเพื่อนำเสนอให้ศาลเห็นภาพให้ได้ว่าชีวิตคู่ครั้งนี้มันไปต่อไม่ไหวแล้วจริง ๆ ก็น่าจะเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อความรู้สึกส่วนตัวกับข้อกฎหมายมันดูเหมือนจะเดินไปคนละทาง การจะหาทางออกที่ดีที่สุดได้ มันอาจจะไม่ใช่การเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แต่คือการทำความเข้าใจทั้งสองด้าน ทั้งความรู้สึกข้างในใจของเราเอง และข้อเท็จจริงในทางกฎหมาย เพื่อที่จะได้วางแผนก้าวต่อไปในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ด้วยความเข้าใจและกลยุทธ์ที่ถูกต้องที่สุดครับ